เขารอดู กันตรึมลิเกตลกแล้วก็มีสดใสมาอย่างเงี้ยโอ้โหพ่อคนสงสัยเหยียบกัน
ใช่ใช่ เออ
เขาเรียกอะไรคือมันเป็นช่วงปลดปล่อยเหมือนปล่อยผีอะเพราะว่าโควิดมันหมดไงเดี๋ยวมันก็หมดแล้วพ่อเดือนสองเดือนก็หมดแล้วเดี๋ยวมันก็หมดไม่เหลือ
เอานะภาวนาให้หมดที่เถอะโถเอ้ยจะแย่จะขาดใจตายอยู่แล้ว
ไม่เหลือหรอก เดือนสองเดือนนี่ก็หมดแล้วพ่อเชื่อเหอะเชื่อเหอะ
เออ
เนาะอ่ะอย่างนั้นพ่อแต่วันน่ะ
เออ
ทางพระคุณเจ้าเนี่ยหาวันได้แล้วก็คือทอดเช้า14นะพ่อ
14ใช่ไหม
14 พฤศจิกาพ่อล็อกไว้เลย
พฤศจิกา เอาเดี๋ยวลงไว้ก่อน
เป้าหมายคืออำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์พ่อล็อกไว้เลยอำเภอปราสาทโลตัสอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ก็ได้วัดมันก็อยู่ใกล้กับโลตัสเนี่ยแหละพ่อนะ
เออ เอาได้ อ่ะโอเคได้ได้
สัก 10 โมงเนี่ยพ่อก็ขึ้นนะคนแก่คนเฒ่าก็มาทอดกฐินเสร็จเขาก็รอดูสดใสรอดูอะไรแล้วก็พ่อขึ้นสักชั่วโมงหนึ่งก็ได้ก็แล้วแต่พ่อแหละเนาะ
เออ เออประมาณนั้นแหละ
งั้นพ่อล็อกอันนี้เบอร์หนูนะพ่อล็อกไว้เลย
เออ14
14พฤศจิกาวัดศรีโคพ่อวัดศรีโควนาราม
พฤศจิกา อ่า
บ้านศรีโคตำบลกลางเอนอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์
อ่าได้ได้
งานกฐินนะพ่อโอเคโอเค
โอเค
ขอบคุณครับแล้วมีอะไรก็แค่เชาะมาเบอร์นี้ได้เลยพ่อ
ครับ อ่ะได้ได้
ครับครับผมครับ
โอเคครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ